เรื่องมีอยู่ว่าครับกำลังเลิกงานครับ สมัยนั้นทำงานวันเสาร์นะครับ เลิกครึ่งวันพอตอนเที่ยงเราก็กลับที่พักหอพักของเรานะครับแล้วก็แวะซื้อข้าวไงที่ food court ใกล้ๆหอพักของเรา ก็สั่งข้าวระหว่างรออยู่ก็เล่นโทรศัพท์รอนะครับ แต่ทีนี้มันมีคนคนหนึ่งอยู่ดีเดินเข้ามาเป็นชายแปลกหน้าไม่รู้จักกันมาก่อนเลย มาถามไถ่เราว่า เอ้ย น้อง อยู่แถวนี้เหรอครับเราก็ตอบอ๋อใช่ใช่ครับ น้องมีธุระจะไปไหนต่อไหมก็มีอยู่พี่ พี่มีอะไรหรือเปล่าอ๋อมีพี่มีโครงการอย่างเงี้ยเป็นพวกประกันเนี่ย น้องสนใจไหมก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วพี่เขาก็มีประโยคที่พูดเลย เรายังจำอยู่เลยว่า ก็คือแบบเป็นการที่ hard sell มากเลย ก็คือเขาพูดว่า ผมจะชวนคุณมาเป็นตัวแทนขายประกันชีวิต เฮ้ย พี่ hard sell อย่างนี้เลยเหรอ เอาแล้วเราทำไงดีวะ ไม่เคยเจออย่างนี้เลยนะครับ เราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแหละแล้วก็บอกว่าเรามีธุระที่เราจะต้องไปทำนะครับ อีกไม่กี่นาทีเนี่ย งั้นขอตัวก่อนนะพี่ แต่พี่เขาครับจะ keep contact กับเรา ไอเราเอาไงดีเนี่ย เพื่อไปเป็นการรักษาน้ำใจนะครับ เราก็จัดให้พี่เขาครับ เราก็บอกเบอร์โทรศัพท์ปลอมเข้าไปนะครับ แต่ว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปเนี่ยเป็น 11 หลักครับ พี่เขาก็ไม่สนใจเลยนะครับ พี่เขาก็ถามชื่อว่าชื่ออะไรเราก็บอกชื่อดัมมี่เข้าไป ชื่อเล่นที่เป็นชื่อปลอมๆของเราเข้าไปนะครับ เสร็จสรรพก็ขอตัวนะครับพี่ขอบคุณมากพี่ยังไงก็ติดต่อมาแล้วกันนะ <laughs> เป็นการเอาตัวรอดในการสลัดตัวออกจากคนที่แบบเราไม่ชอบอ่ะคืออยู่ดีมาตีสนิทกับเราคืออะไรวะอยู่ดีมาคุยกับเรา ซึ่งเราก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาในการที่จะหลุดออกจากคนอย่างนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตมันก็มีดีของมันครับ แต่ว่าวิธีการเข้าหาคือคุณคือแบบมันไม่เป็นมิตรนะครับ มันดูน่ากลัวเกินไปนะครับยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีไม่ชอบการขายของคุณ แค่นั้นแหละครับ